สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ลูกตาลนะคะ ทีมงานประเสริฐผลยูสคาร์101นะคะ วันนี้นะคะน้องตาลมีรถแต่งราคาเบาๆนะคะ มาแนะนำให้คุณลูกค้าได้เลือกดูกันนะคะ คันนี้เลยค่ะ Toyota Vios 1.5G เกียร์ออโต้รุ่นปี 2011 นะคะ คุณลูกค้าอยากบอกว่าราคารถนี่ถูกมากคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แต่งสวยและยังถูกนะคะ ราคา 200,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่ารถมีออปชั่นตัวไหนบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นโฉมเดิมนะคะ ตรงกระจังหน้าเดิมมีโลโก้นะคะ Vios มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ไฟหน้าเดิมนะคะ และนี่เลยที่สำคัญนะคะรถแต่งต้องมีล้อแม็กนะคะ คันนี้น้องจะมาพร้อมแม็กแฟชั่นนะคะ ขอบ 15 ค่ะคุณลูกค้า ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรงที่กระจกมองข้างตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูในรถกันเลยกุญแจรีโมทของน้องนะคะปลดล็อกตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะออปชันเยอะจริงบอกเลยว่าถูกแล้วออปชันเยอะเป็นระบบไฟฟ้าปรับนี่นะคะออโต้ล็อกต่างๆพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็โหมด entertainment อยู่ตรงนี้เกียร์บันไดเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวมาลองดูหน่อยนะ คอนโซลหน้าอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เลขไมล์อยู่นิดแต่นิดๆนะคะคุณลูกค้าสตาร์ทฟังเสียงเครื่องหน่อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะ คุณลูกค้าด้านในเป็นเบาะหนังนะคะ คุณลูกค้าดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะแอร์แบ็กก็มีให้นะคะ บอกแล้วว่าออปชั่นคันนี้เยอะจริงนะคะ คุณลูกค้า มาดูบริเวณด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายน้องเนี่ยค่ะก็จะมีโลโก้ตัว G โลโก้ Vios ติดให้อยู่ตรงนี้นะคะ ไฟท้ายไฟเบรกนะคะ ตัวสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องกันนะคะ ก่อนบอกโปรโมชั่นนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5G เกียร์ออโต้รุ่นปี 2011 นะคะ คุณลูกค้าราคารถอยู่ 200,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ โปรโมชั่นดาวรับรถ 1,900 นะคะ ค่างวดน้องอยู่ประมาณ 5,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถแต่งพร้อมขับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นดาวรับรถ 1,900 บาท เงื่อนไขออกรถง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ อาชีพอะไรนะคะ ก็ซื้อกับรถกับเราได้นะคะ 0629098142 นะคะ ฝากโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดไว้ด้วย เรามีรับประกันหลังการขายให้คุณลูกค้าทุกคันนะคะ คันนี้ไม่ถูกใจไปเลือกได้อีกที่ช่อง YouTube ของเซลลูกตาลนะคะ ชื่อช่องเซลลูกตาลประเสริฐผลนะคะ คุณลูกค้าและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ